เย้ยสวัสดีครับผมฮะเรากลับกันไปอีกครั้งกับ Blox Fruits นะผมซึ่งจากคลิปที่แล้วก็คือ อย่างที่ใครจำได้นะผมเราไปทำในส่วนของเผ่านะครับผมฮะไซบอกกันมาครับผมซึ่งถ้าเกิดถามว่าวันนี้พี่จะทำในส่วนของเอ่อเผ่ากูลต่อไหมบอกเลยครับผม <laughs> ไม่เร็วมาทำเร็วนะครับผมวันนี้เราจะไปทำเอ่อในส่วนของ วี สอง ก่อนละกันในส่วนของไซบอกครับผมเห็นว่ามันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมผู้ชมฮะ ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่านะครับก็คือเราต้องหาดอกไม้สามดอกนะผู้ชมฮะอ่ะประมาณนั้นนะผมซึ่งตรงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราข้ามไปเลยละกันนะครับผมฮะจะได้แบบไวๆเนาะ แล้วเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือนอกจากจะทำเออไซบอก วี สอง ให้เสร็จนะครับผมฮะอีกเป้าหมายของเราหนึ่งหนึ่งก็คืออยากจะกินผลโซหรือว่าผลในส่วนของเออผลบิ๊กมัมนะครับผมฮะเพื่อเอาไปตีบอสคาเวนดิสนั่นเองครับผมซึ่งบอสคาเวนดิสนี่ยากมากครับผมฮะเช่นเคยครับผมฮะจัดการบอสโดยไม่ใช่ผลพระแล้วก็โซโล่คนเดียวนะครับผมซึ่งเรื่องมันสองหลอดเหมือนฟามิงโก้ด้วยครับผมฮะยากจัดเดี๋ยวไปดูกัน มาครับผมตอนนี้หายแค่หนึ่งดอกเท่านั้นนะฮะเพราะว่าเรามีหนึ่งดอกที่ได้จากการเก็บมาแล้วนะครับผมฮะ มา มา ซึ่งเราต้องตีมอนนะผมมันจะ drop จากมอนนั่นเองฮะ โคตรยาก อ่ะโอเค อ่ะตอนนี้ดอกไม้ทั้งสองดอกคือดอกสีแดงกับดอกสีเหลืองนะครับผมฮะครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่บอกเซนเซ่กันแล้วกันว่าอ่ะครบแล้วครบครับผมฮะทีนี้เราก็ต้องรอเวลากลางคืนนะครับผมผู้ชมครับเพื่อที่จะรอในส่วนของเอ่อดอกสีฟ้าดอกสุดท้ายเกิดนั่นเองนะครับผมผู้ชมรอสีฟ้าในคาเฟ่เดี๋ยวมีคนมาฆ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรอในคาเฟ่กันละกันจริงๆผมไม่ค่อยอยากเล่นเซิร์ฟวีเท่าไหร่น่ะเซิร์ฟวีมันไม่ค่อยเจอคนนะครับผมเผื่อแบบเราเจอเหตุการณ์แปลกๆเช่นเจอโปรอะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟวีผมเน้นไปที่ฟาร์มแล้วก็ฆ่าบอสอย่างเดียวดีกว่าผมแต่ถ้าเกิดทำเป็นอีเวนต์พวกเนี้ยอ่าเราค่อยไปทำแบบเซิร์ฟทั่วไปแล้วกันนะผมฮะและในระหว่างรอนั้นเราก็เจออะไรแปลกๆอีกแล้วครับผมทำอะไรอะ <laughs> ทำอะไร เหมือนเขาอยากให้ผมลองทำดู นายจะให้เราเข้าไปในมุมเหรือมันเข้าไปได้เหรอเข้าไปทำไมก่อน <laughs> ถามดิเข้าไปทำไม ฮะ น่ะเขาเข้าไปได้ทำไมเราเข้าไม่ได้อ่ะ คืออะไรอ่ะหรือมันจะล่อเราไปข้างนอกวะ <laughs> ผมกลัวจัง อ้าวได้แล้วอ๋อผู้ชมเราสามารถมานั่งดูข้างนอกได้แต่ว่าเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรและแล้วก็ถึงเวลากลางคืนครับผมฮะและการทำเผ่า วี สอง ของเรานั้นยุ่งยากกว่าที่คิดครับไปครับผมตอนกลางคืนแล้วเราจะไปที่เกาะสุสานกันซึ่งเอ่อผมเสียวมากเลยผู้ชมฮะไอ้นี่มันโอ้ยมันยิงผมมันตามผมมาน่ะแต่ว่าผมก็เชิญตี้ไม่ได้เพราะมันเป็นทหารเรือผมไม่ได้ปิด พี วี พี ด้วยอ่ะโอ้ยอย่านะอย่าฆ่าโอ้ยกูโดนอะไรอ่ะ <laughs> อย่าฆ่าแล้วนะได้โปรด และเราก็ถึงสักทีอย่างปลอดภัยหรือว่ามันอาจจะรอดักฆ่าผมตอนเก็บดอกที่สามวะผู้ชมผมว่าใช่ ผมว่าใช่นะมาตามผมมาผู้ชมฮะเสียวว่าผมไม่อยากหาดอกไม้ใหม่อย่างนึงคือกลางคืนกว่าจะมาด้วยนะครับผมเฮ้ยอย่านะหาก่อนเซนเซกูอยู่ไหนเนี่ย อ่านี่ไงเจอแล้วดอกไม้สีฟ้านะครับผมฮะหรือว่า เอฟ ซี ผู้ชมครับผมฮะ เอฟ ซี แล้วปะวะมันยังไม่ตีเรานะครับผมผมว่าน่าจะใช่ แล้วไอ้หมอนี่มันก็เรื้อนจริงด้วยนะครับผมผู้ชมครับ ไปครับผมดูเหมือนเขาจะจะไม่ตีโอ้ยผลอะไรย่ะ ผลรอนะครับผู้ชมครับผมฮะไปเอ้า โอ้โหอะไรวะเดี๋ยวก่อนมันย้ายเรือหนีผมเฉยเลยย่ะโอ้ มึงทำเพื่ออะไรวะ ผมว่าใช่ผมว่าเดี๋ยวผมขอ เอ้าเรือหายแล้วเอ้าผู้ชมผมขึ้นไปได้เดี๋ยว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 ลืมเป็นภาษา โอ้กูตายโอ้โหเราต้องหาใหม่สามดอก โอ้แม่งอะไรย่ะกูถามก่อนเลย ย้ายเรือทำไม ถ้าให้เดาผมว่าคนไทยนี่แหละครับผมเพราะว่าเขาอ่านไทยออกเขารู้ว่าเรามาทำอันนี้นะครับผมฮะเขาเลยมาแกล้งเรานะครับผมผู้ชมชัวร์แม่งอย่างเรื้อนมาลีดา <laughs> ไม่ผมไม่ได้ด่าเซนเซผมด่าไอ้นั่นผมด่าไอ้นั่นเฉยๆแล้วประเด็นก็คือเราต้องเก็บรวบรวมใหม่ทั้งสามดอกนะครับผมฮะพอเราเก็บครบสองดอกนะครับผมฮะผู้ชมมันก็เช้าซะแล้วนะครับผมฮะงั้นเราเลยต้องรอจนกว่าจะกลางคืนใหม่อีกรอบนั่นเองครับผมฮะเสียเวลาไปแบบนานมากอามาครับผมฮะยืนรอก่อนนี้เลยละกันนะผมรอแม่งเกิดเลยจะได้เก็บทีเดียวนะครับผมฮะแล้วมันก็ไม่เกิดเกาะนี้ครับผลไม้ปีศาจก็เกิดอีกนะครับผมฮะแต่ว่าเราต้องทำเผ่าก่อนอย่านอกลู่นอกทางนะครับผมไม่งั้นกลัวไม่ใช่หรอกมันจะมาฆ่าอีกรอบนะครับผมฮะน่าเห็นไหมคนไทยจริงด้วยนะครับผมฮะเขาชื่อโนเนมนะที่เขาฆ่าผมนะครับผมผู้ชมฮะก็ถามว่าทำเผ่าอะไรแม่มึงรู้แล้วว่ากูทำเผ่าเลยมาฆ่าใช่ไหมล่ะเกาะนี้ผู้ชมผมว่าแล้วเกาะนี้มีไว้ทำไม มีไว้หาดอกไม้นี่เองนะครับผมฮะอ่าโอเคครับผมขึ้นมาแล้วอยู่บนนี้นะครับอย่าไอ้หนุ่มไปไกลๆไอ้โนเนม <laughs> อย่าผมกลัวมันมาฆ่าผมอีกนะผู้ชมพีพีผมยังไม่ปิดเลยอะไม่ดีกว่าครับผมฮะไปไปซะแล้วกูไม่ขึ้นเรือด้วยกูถอยยาวถอยยาวถอยยาว นะผมกลัวมันใช้ผลนั้นอีกอะผมกลัวมันย้ายเรือผมอีกนะผู้ชมครับอันตรายอะผลเนี่ยเห็นไหมมันกะย้ายเรือผมอีกแล้วนะผู้ชมโคตรเลื้อนนะกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วจ้า อ้าว วี หนึ่ง สำเร็จแล้วนะครับผมผู้ชมฮะเหลือเพียงแค่ วี สอง เท่านั้นนะครับผมฮะห้าแสนไปหน่อๆไปครับผมฮะ วี สอง ทำอะไรผมยังไม่รู้เลยผู้ชมฮะแต่ว่าเซนเซว่าง่ายทำได้เลยนะผมก็ทำเป็น วี สอง ต่อเลยแล้วกันนะครับผมฮะมาเรามาดูกันว่า วี สอง ต้องใช้ทำอะไรนะครับผมฮะมา มา โอเคฉันสนใจ I'm interest ดูเหมือนว่าเอ้ยง่ายจริงคุณผู้ชมฮะดูเหมือนว่าแค่เอาผลลัพธ์ปีศาจมาให้เขานะครับผมฮะแล้วก็ได้ทำเผ่าไซบอร์กสำเร็จเอ้ยอันนี้ไม่ง่ายว่ะง่ายจัด เอาผลกลางๆไปแลกแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะอ่ะผลนี้นะครับผมกลางสุดแต่ว่าแกนพิษโคตรดีฟาร์มดีมากเขาว่าอย่างงั้นมาแล้วครับ แลก เท่าไหร่โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ได้เป็นมนุษย์ไซบอร์กแล้วนะครับผมดูหน้าผมด้วยผู้ชมฮะ กลายเป็นไซบอร์กแล้วแถมมีพลังอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมมาทำอะไรได้วะเนี้ยน่าจะใช้ในการ พี พี หรือว่าต่อ combo ใช่ไหมล่ะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ใช่ทางสาย พี พี ซื้อสิไว้เดี๋ยว พี พี เมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาลองใช้ดูกันแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราก็กลายเป็นมนุษย์ไซบอร์กเรียบร้อยแล้วนะครับผมแม้ว่าเผ่าไซบอร์กจะทำง่ายสักแค่ไหนครับผมฮะหากบาร์บี้ทำแล้วก็ผู้ชมครับเกิดอุปสรรคทุกทีเลยเย้ยตอนนี้อีกวันหนึ่งแล้วหลังจากที่เราทำเผ่าไปนะผมซึ่งวันนี้นะครับผมฮะเราจะมารีวิวในส่วนของเออเผ่าของเราก่อนที่เราเพิ่งทำมานะครับผมฮะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันสามารถโจมตีได้ผู้ชมฮะเห็นไหมเราไม่ต้องเดินไม่ต้องโจมตีเลยผู้ชมฮะ สามพันหนึ่งร้อย นะครับผมแค่เดินผ่าน monster ถือว่าดีมากเราจะลองเอาอันนี้ไปลองใช้ดูนะครับผมฮะว่าแล้วทำไมมันถึงเอามาใช้ combo เพราะอย่างนี้นี่เองครับผมฮะและก็ขออนุญาตไปกินผลโซก่อนกันแล้วกันแปลงร่างเป็นพระและก็กินผลวิญญาณนะครับผมฮะกลายเป็นพระเวอร์ชั่นบิ๊กมัม มาผู้ชมฮะไงโคตรเท่นะครับผมทีนี้เราไปฟาร์มกันเลยนะครับผมแนะนำครับผมหากฟาร์มมาฟาร์มแบบนี้ผมว่าง่ายผู้ชมครับผมฮะเรามีคูณสองโอ้ยโคตรขึ้นโคตรเยอะแต่ว่ามันมีในส่วนโซตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นการ spawn แต่ว่าผมยังไม่ค่อยรู้เลยนะครับผมว่าต้องยังไงเดี๋ยวเราค่อยลองศึกษาก่อนกันแล้วกันนะครับผมฮะปลดล็อก skill F แล้วผมฮะ skill บินดูนะครับผมเราสามารถบินได้แล้วนะฮะและดูเหมือนเหตุการณ์โคตรจะเดจาวูครับผมฮะคลิปที่แล้วที่เราฟาร์มในส่วนของผลสายฟ้าไปนะครับผมฮะปรากฏว่า ping ค้างนะครับผมผู้ชมแต่รอบนี้ครับผมฮะเกมแม่งค้างเลย เอ้า อะไรย่ะ What โอ้ยกูกูจะบ้าตายกูฟาร์มแต่ละรอบนี่แม่งเจอแต่ปัญหาให้ตายเถอะคุณผู้ชมว่าผมโชคร้ายไหมผมคือชายที่โชคร้ายที่สุดใน Blox Fruits ก็ว่าได้นะครับผมจอขาวจั๊วเลยแล้วกูทำไงต่อเนี่ยกลับมาแล้วครับผมโอ้โห ฟาร์มไปได้ฟาร์มไปได้แค่สองเวลจากสามร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปดเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเกมแม่งค้างผู้ชม คุณคุณว่าจะจะมีใครเจอเหตุการณ์แบบผมมั่งนะผู้ชมฮะกูกินผลนี่เพื่ออะไรวะทำไมเราถึงฟาร์มแบบปกติเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้วะผู้ชมมันยิ่งฟาร์มยากๆอยู่ด้วยครับผมฮะเพราะเราต้องเอาถึงสามร้อยห้าสิบ mastery นะเพื่อเราจะไปตีคาเวนดิสแต่ผมว่า นานแน่นอนคลิปนี้กูถ่ายนานแน่นอนเป็นไงกันบ้างครับผมฮะชีวิตผมแบบว่าโคตรจะคอนเทนต์แต่กูไม่อยากได้คอนเทนต์ลำบากแบบเนี้ยกูอยากได้คอนเทนต์แบบสบายๆแบบตีทีเดียวได้ของแบบตีทีเดียวได้เคียวอะไรเงี้ยครั้งหน้าแบบขอตั้งชื่อคลิปแบบวินาทีได้โยรุจิ๋วอะไรเงี้ยไม่มีบ้างเลยเหรอวะตามจริงฮะปะเอ้ยตกใจหมดเลยแม่ตอนนี้เราสามารถรับ quest ในส่วนของเออ คาวินได้แล้วแต่ว่าเรายังไม่ทำนะผมเพราะว่าถ้าเรายังมีไม่ครบเลยเดี๋ยวรีวิวในส่วนของการ spawn ไอตัวเนี้ยทั้งหมดเดี๋ยวผมให้รีวิวทีหลังและกันตอนที่เราได้ครบหมดแล้วนะครับผมฮะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมตัวไหนทำอะไรได้บ้างนะฮะมาผู้ชมเดี๋ยวเราขอฟาร์มต่อแล้วกันนะครับผมฮะจัดการซะมันชื่อแล้วตัวไฟโพมิทึสไหมครับผมฮะถ้าจำไม่ผิดผมลืมแล้วว่ะไม่ได้ดูนานนะครับผมวันพีชและแล้วผลปีศาจก็เกิดขออนุญาตเอาผลปีศาจก่อนก็แล้วกันโอเคครับผมเกิดโคตรไกล <laughs> เป็นพันเมตรเลยขออนุญาตบินไปเอากันแล้วกันนะครับผมฮะแต่ผมว่าบินโคตรช้าเลยนะครับผมฮะอาจไม่ไวถ้าผลแสงแต่ว่าก็สะดวกดีเวลาเราจะขึ้นไปที่สูงนะครับผมผู้ชมฮะแล้วไม่มีเรือเบิกกูต้องบินไปเลยโคตรไกล ผมว่าเกาะนั้นแน่เลยว่ะชัวร์ผมว่าชัวร์ผู้ชมฮะ เกาะปราสาท <laughs> ทำไมเราไม่เข้าประตูวะไปวะผู้ชมเราจะบินไปทำส้นตีนอะไรวะแม่งโคตรไกลแล้วบินโคตรช้านะครับผมเสียเวลาชิบเป๋งขอผลดีๆรอบนี้ผลต้องดีนะมาไกลขนาดนี้แล้วนะครับผมฮะ ผลอะไรย่ะ <laughs> ไม่รู้นะผมสีไม่คุ้นเลย ดูนะครับผมเก็บ เฮ้ย ผลฟินิกซ์ดีปะวะมันหิวได้นะครับผมผลนี้แต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับผมฮะอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมผู้ชมฮะว่ามันดีไหมจะได้เอามาลองใช้ดูนะครับผมเป็นไงขอดูซิว่าราคาเท่าไหร่เว้ยโคตรแพง หมื่นล้านแปดนะครับผมแพงจัดถือว่าคุ้มรอบนี้ถือว่าคุ้มว่ะและในระหว่างที่เรากำลังฟาร์ม mastery กับแจ็คแห่งภัยแล้งอยู่นั้นนะผมฮะไม่รู้อะไรเกิดนะครับผมอะไรมันเกิดอ่ะ ที่ปราสาทปราสาทนี่หมายถึงไอเรือป่ะผู้ชมบอสอย่าบอกว่าเป็นบอสนะหรือเปล่าผู้ชมฮะบอสเคียวเหรอโอ้ยกูตาย <laughs> ตายเลยขอไปดูหน่อยละกันนะครับผมผู้ชมฮะ เฮ้ยตกใจ โอ้ซะเลย เวลากูอยู่ห้องคนเดียวด้วยอย่างหลอนมึงขึ้นมาไม่ซุ้มไม่เสียงไอ้บ้า <laughs> ตกใจหมดเลยใช่บอสเคียวไหม เรามาดูกันนะครับผมไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับผมฮะผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าขึ้นข้อความแบบไหนบอสไหนเกิดนะครับผมฮะ มาไม่น่าใช่บอสเคียวอ่ะอ่าจบแล้วอ้าว น่าจะไม่ใช่บอสเคียวนะครับผมและตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะรู้แล้วครับผมว่ามันคืออะไรหลังจากที่ผมไปปราสาทผมก็เจอกับกองทัพมากมายเข้ามาบุกอย่างเยอะแยะนะครับผมฮะ มีเท่าเหล่าซอมบงซอมบี้มากมายมากันแบบเต็ม wave เต็มสูบนะครับผมฮะซึ่งก็คือเหล่า monster กำลังบุกปราสาทนั่นเองครับผมฮะตรงนี้ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับผมฮะถามว่าอีเวนต์นี้มันเหมือนกับอะไรใช่ไหมผมมันก็เหมือนกับการตีโรงงานนั่นเองนะครับผมฮะเพิ่มเติมคือหากเราตีได้นั้นเราจะได้ส่งผลปีศาจมาด้วยนะครับผม อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็ตีครบแล้วอ้าวได้ผลปีศาจมาด้วยครับผมดูเหมือนว่าจะได้ผลน้ำแข็งมา ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวก่อนผู้ชมผมว่าผมคิดไปเองไหมผมรู้สึกว่าไอ้พระอาทิตย์กับไอ้ตัวซุดของผมนะครับผมฮะมันตัวใหญ่ขึ้นไหมผู้ชม เหมือนมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมฮะ <laughs> หรือคิดไปเองวะใหญ่ขึ้นแหละ ลองดูดิ skill เหมือนเดิมไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมฮะ คล้ายๆแบบเดิมนะครับผมแต่ว่าอะลองขี่ดูแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตอนแรกเราขี่ซุดนะครับผมตอนนี้เราขี่พระอาทิตย์แล้วนะฮะ เออน่าจะใหญ่ขึ้นนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันบวกอะไรเพิ่มนะสิเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยนะครับผมฮะมาถึงก็กินเลยแล้วก็เล่นเลยในคลิปนี้นะครับผมผลน้ำแข็งเรามีแล้วนะครับผมโอเค drop ทิ้งกันแล้วกันนะครับผมเพราะเรามีแล้วนะฮะเสียดายจังใครอยากได้ก็ <laughs> น่าจะไม่ได้แหละผมทิ้งแล้วนะครับผมขอไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าเราขอตัดไปตอนฟาร์มม้าเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมมาเร็วรีบๆเราเสียผลภาพไปบอกเลยฟาร์มโคตรโสงอมมาครูคุณดูพี่แล้วกันนะครับผมเราฟาร์มจากเวล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมที่เราต้องตีบอสตอนนี้เราเวลจะเกือบจะ สองพัน แล้วนะผู้ชมโคตรนานผมพูดแค่นี้เราได้แล้วนะครับผมในส่วนของท่าสุดท้ายนะฮะเรามาดูท่าก่อนไหมคือเราสามารถ spawn ได้ครับผมสูงสุดเก้าตัวนะครับผมฮะให้ดูว่าตัวไหนทำได้ตัวนี้ก็คือฮิวได้นะครับผมเดี๋ยวลองดูเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันจะส่งเลือดมาให้เรานะครับผมมาเสกครบทุกตัวเลยแล้วกันนะครับผม ตัวทานตะวันนี้สามารถโจมตีได้นะครับผมฮะมันจะยิงเป็นป้อมนะผู้ชมขอตัวเอ่อต้นไม้ก่อนต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตัวนี้ก็โจมตีได้เช่นกันเพิ่มเติมก็คือมันสามารถล็อกเป้าหมายได้ใช้ในการ พี พี ได้ก็คือมันจะล็อกเป้าหมายให้อยู่กับที่นะครับผมฮะอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมเรามาดูท่าก่อนแล้วกันนะครับผมฮะมา ท่านี้ครับผมเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเป็นการจู่โจมโดยใช้ซุดนะครับผมฮะท่าต่อมาก็คือท่าไฟนะครับผมฮะนี่ท่านี้โคตรแรงนะครับผมและต่อมาก็คือท่า C คือท่าสายฟ้านั่นเองที่บิ๊กมัมชอบใช้นะครับผมคือท่านี้ และต่อมาท่าท้ายคือท่า V นะครับผมที่เรายังไม่รู้นะว่าเป็นท่าอะไรว้ย อลังการจ้าไปกันครับเดี๋ยวเราไปตีในส่วนของเอ่อคาเวนิสกันซึ่งบอสคาเวนิสบอกเลยว่าโคตรยากนะครับผมฮะเพราะว่าเอ่อมันมีสองชีวิตอีกอย่างหนึ่งก็คืออึดโคตรนะครับผมซึ่งรอบนี้เราจะมาตีโดยการที่เราไม่ใช่ผลพักกันนะครับผู้ชมฮะมา spawn บอสเลยก็แล้วกันนะครับผมไปผมพร้อมแล้วมาคาเวนดิส ซึ่งเรามีดาบแล้วนะผู้ชมเราเคยบักมาตีตอนทำฮาคิเอ่อ อาร์ จี บี แล้วนะครับผมผู้ชมฮะมา เรามาขอ spawn เรียกก่อนแล้วกันนะครับผมฮะนี่มันจะโจมตีแบบนี้นะครับผู้ชมฮะ มาเจอท่าเข้าไปครับผู้ชมฮะมาสองชีวิตอย่างนั้นเหรอขอสู้ตายขอสู้ตาย ขอสู้ตายมาว่ะชีวิตแรกก็คือชิวๆครับผมพอละกลายร่างเป็นฮาคุบะไหมที่กลายเป็นคาวินิสแบบร่างร่างนอนหลับหน่อยร่างนิทานนะคือจะโหดมากนะครับผมผู้ชมฮะ มา มาเจอเข้าไปขอยิงลำแสงสักทีสิ นี่ โคตรชอบท่านี้ว่ะอลังการจัด แล้วผมบอกเลยครับผมสิ่งที่ยากกับการฟาร์มก็คือการต่อสู้กับฮาคุบะนี่แหละ โคตรแรง โอ้ยโคตรแรงเดี๋ยวฮาคิสังเกตหมดแล้วเราต้องหลบเราต้องหลบนะครับผมผู้ชมฮะโอ้ยกูตายจะตายจะตายจะตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีที่สังเกตมีที่สังเกตเดี๋ยวก่อนฮิวฮิวให้ไวฮิวให้ไวโอ้ยตาย โหดจังอ่ะโอเคครับผมรีบฆ่ามันจะได้กลายเป็นหลอดสองนะครับผมคือหลอดสองก็คือเลือดเต็มแต่ว่าเพิ่มเติมคือตีแรงขึ้นและก็โหดขึ้นนะครับผม นี่ไงผู้ชม ดูมันกลายเป็นออร่าสีม่วงแล้วนะครับผมอันนี้มันคือฮาคุบะร่างสองแล้วนะครับผมโอ้ยเป็นไงล่ะเจอเข้าไปดอก แปดพันเฮ้ยผมว่าเอ่อผลนี้ดีถ้าเกิดเอา พี พี นะครับผมผู้ชมฮะและซึ่งผมขอบอกเลยผมว่าร่างสองนี่แหละครับผมฮะนรกของจริงครับผมฮะเพราะมันยากมากครับผมวัดใจวัดใจมันใกล้ตายมันใกล้ตายมันไม่ใกล้ใกล้ตาย เอาว่ะผู้ชมกูก็ใกล้ตายเหมือนกันกูมันตีโคตรแรงแต่ฮาคิสังเกตผมหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮาคุบะใจเย็นก่อนโคตรจะตายจะตายเลยนิดเดียวเลยนิดเดียวมันจะตีทีเดียวผมตาย อย่านะอย่านะต้องหนีโอ้ยกูตายพอเรากลับมาเลือดมันก็หิวด้วยนะครับผม ฮาคุบะโว้เลือดมันหิวแล้วว่ะผมอุตส่าห์ตีมาตั้งนานและซึ่งผมพูดมานะไม่ใช่ความยากของจริงของฮาคุบะครับผมเพราะว่าความยากจริงๆเลยก็คือเราต้องแข่งกับเวลาครับผมหากเราตีและกินเวลานานเกินไปเลือดบอสหิวได้นะครับผม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเจอโอ้โหดอกละโอ้โหหมื่นโคตรเยอะ โคตรเยอะแต่กูจะตายเดี๋ยวก่อนไม่มีตัว spawn แล้วว่าผมไม่มีตัวเรียกแล้วว่าอยากได้ตัวฮิวตัวฮิวไม่มานะครับผมต้องออก step ว่ะผู้ชมฮะช้าเหลือเกินโซก็ยังไม่ฟื้นเราต้องมีฮาคิสังเกตตลอดไม่งั้นเราไม่รอดนะครับผม ทำอะไรเอ้า เอามึงฆ่ากูเลย มึงฆ่ากูเลย เอาฆ่ากูเลยกูตีหลายสิบนาทีเพื่ออะไรวะฮะ โอ้โห ฮาคุบะ ก็ไม่ไปอ่อนให้กูบ้างเหรอและทุกๆครั้งก็จบลงด้วยการตายของผมแบบรัวๆ อย่า ฮาคุบะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาโอ้ยกูตาย อย่าอ๋อเออ อย่าตายอย่าตายเดี๋ยวก่อนโอ้มึงเลยยังไงแล้วกูจะหลบยังไงอย่างเงี้ยเกินไปเปล่าฮาคุบะ เฮ้ย จี้ ยิงจี้ ยิงจี้ไม่โดนด้วยไงล่ะไม่โดนด้วยแต่ขอหนีก่อนฮาคิสังเกตมึงรีบฟื้น ฮ่าย แม่งเอ้ย ไม่รู้ว่าผลผมโอ้โหกูกูโดนอีกแล้วต้นไม้ก็ช่วยอะไรกูไม่ได้ ขอเปลี่ยนเผ่าก็แล้วกันนะผมฮะแล้วขอเปลี่ยนเผ่าเพื่อความผิวและการจะได้หนีง่ายๆนะครับผมฮะโอ้ได้เผ่าเงือกมาเฮ้ยอึดขึ้นอาจจะดีก็ได้คุณผู้ชมลองดู มา เจอหมัดเงือกโอ้ยกูตายตายเผ่าเงือกก็ช่วยอะไรกูไม่ได้ ต้องเผ่ามิงก็แล้วนะคุณผู้ชมฮะเราต้องเน้นหนีว่ะสู้แบบยืนจี้ไม่ได้คุณผู้ชมฮะตัวนี้มันโจมแรงเกินกูขอเถอะขอมิง มิงนะ มาสุ่มนะครับผม โอเคได้เผ่ามิงมา และพอเราได้เผ่ามิงมาครับผมฮะทำให้เราคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมฮะแต่ถึงกันนั้นนะครับผมฮะเราก็ตายเป็นสิบรอบอยู่ดีครับผมฮะการต่อสู้นี้กินเวลาอย่างยาวนานเป็นอย่างมากง่ายๆเลยก็คือผมสู้บอสตัวนี้ตัวเดียวเกินชั่วโมงนะครับผมผู้ชมฮะหากมีผลพลาดเราก็สามารถจัดการได้ง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าประเด็นก็คือความท้าทายเนี่ยผมฮะเนี่ยแหละครับผมฮะความมันไว้ว่างๆคุณก็ลองไปตีกันดูนะครับผมฮะแต่อย่าเลยผู้ชมฮะเสียเวลาจัด <laughs> จะตายจะตายวัดใจอย่าผมต้องรีบว่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลือดฟูอีกนะครับผมฮะเพราะผมผมก็ตีเวลากินเวลายาวนานแล้วอย่าอย่านะอย่านะมาดิมาดิมาดิขอจังหวะยิงจี้สักทีนึงอะ ขอจี้ทีนึง cooldown อยู่ skill อะไรก็ได้ตอนเนี้ยผมบอกเลยผมไม่อยากให้มันฟื้นคืนเลือดแล้วมา มา มาผิวผิวกูหลบผิวหลบผิวมาใกล้ตายใกล้ตาย จี้จี้โอ้ยกูจะตายมึงอึดจังอะ มันสู้ว่ะมันสู้มือมันสู้มือมันสู้มือ <laughs> มามามาใกล้ตายใกล้ตายใกล้ตาย เรียบ กูตายมา กลับมาล้างแค้นกลับมาล้างแค้นมึงตายสักทีเถอะกูจะได้หยุดคลิปสักทีนะได้โปรด ได้โปรดนะนะตายเถอะนะตายเถอะนะฮาคุบะฮาคุบะ เสียวว่ะเสียวว่ะ เสียวเสียวจัด มาฮาคุบะฮาคุบะโอ้มึงอึดจังอ่ะ อึดจังอ่ะ ใกล้ตายใกล้ตายโอ้โหเลือดมึงเหลือแค่ข้อนี้มึงอึดเกินไปแล้วนะ มาเรียบร้อยพอแก้วแม่แก้วโอ้โหกูตีอย่างนาน โอ้โหโคตรนานเลยครับคุณผู้ชมครับในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะฮะไปผลเกิด ผลเกิดขอหาผลก่อนกันแล้วกัน มาดูหน่อยผลอะไรนะครับผมฮะ อ่าผลแสงไหม สีนี้อ่าผลแสงนะครับคุณผู้ชมฮะเก๋กูดขออนุญาตไปเก็บก่อนกันแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะเอาแล้วผมขออนุญาตเปลี่ยนในส่วนของหมัดและกันเราใช้หมัดมังกรเพราะว่าคลิปหน้านั้นนะผมเราจะไปในส่วนของเกาะปราสาทแล้วนะครับผมผู้ชมฟังเสียงดู ฝนตก ฟ้าร้อง <laughs> บ้านผมฟ้าร้องแต่กูยังเล่นอยู่นะครับผมฮะ แม่หรือว่าเป็นเพราะซุดวะผู้ชมซุดซุดนายทำหรือเปล่าฟ้าร้องมาครับผมตอนนี้ก็ถึงเกาะปราสาทเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็ใกล้เวล สองพัน แล้วพอ สองพัน ปุ๊บเราก็จะดึงดาบในส่วนของดาบอ่าไปโอเด้งได้แล้วใช่ไหมฮะก็คิดว่าน่าจะได้คลิปหน้าเลยนะครับผมฮะแต่ไม่รู้ว่าในส่วนของเอ่อหมัดมังกรจะได้หรือเปล่านะครับผมผู้ชมอา save ไว้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับผมฮะยาวนานมากนานตรงที่เราต้องตีกับฮาคุบะนี่แหละครับผมฮะการฟาร์ม mastery เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับผมฮะประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ตีฮาคุบะนี่นานกว่านั้นอีกเลยครับผมฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย